แวบแรกคุณอาจคิดว่านี่เป็นเพียงรองเท้าแตะขนฟูนุ่มๆสักคู่ แต่ทันทีที่เอื้อมมือไปสัมผัส คุณจะรู้เลยว่าจริงๆ แล้วนี่คือหนูตะเภา หนูตะเภาเป็นสัตว์ที่มีนิสัยอ่อนโยนโดยธรรมชาติ และนิ่งสงบอย่างน่าทึ่ง จึงไม่แปลกที่มันจะกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ฟันแทะยอดนิยม ที่ผู้คนนิยมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน สิ่งที่มันชอบที่สุดคือการขดตัวอยู่ในอ้อมแขนของเจ้าของ พร้อมรับสัมผัสเบาๆ อย่างเพลิดเพลิน บางครั้งมันก็เหมือนของเล่นไขลานตัวเล็กๆ เคี้ยวอาหารอย่างมีความสุขในขณะที่ถูกลูบ แต่จู่ๆมันก็จะหยุดนิ่ง เหมือนกำลังตกอยู่ในภวังค์ลึกๆ ที่น่าสนใจก็คือ หนูตะเภาอยู่ในตระกูลเดียวกับคาปิบาร่า ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมทั้งสองสายพันธุ์ถึงมีนิสัยอ่อนโยน เป็นมิตรกับคน และมีอารมณ์มั่นคง แตกต่างจากสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กหลายชนิดที่มักตกใจง่าย อย่างไรก็ตาม หนูตะเภาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นสัตว์เลี้ยง เมื่อแรกที่มนุษย์รู้จักมัน มันถูกเลี้ยงไว้เป็นปศุสัตว์มาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกลมๆ ใบหน้าที่แสนน่ารัก และนิสัยสงบของมันก็ทำให้ผู้คนหลงรัก หนูตะเภาจึงค่อยๆ กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ และด้วยการเพาะพันธุ์แบบคัดเลือก ยังทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆ อย่างหนูตะเภาขนหยิก ที่ดูราวกับตุ๊กตาเท็ดดี้แบร์ตัวจิ๋ว จนกลายเป็นขวัญใจของคนรักสัตว์ทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกความมหัศจรรย์ที่เราจะนำมาฝากกันค่ะ ขอบคุณค่ะ